เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่ช่องน้องตวยเหมือนเดิมนะฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกมอาโคยนะฮะเวอร์ชั่น ห้าจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาฮะอัปเดตรออะไร รอเลยครับอัปเดตสิบสองเมกทุกคนตบมือเอาจริงๆผมก็อัปเดตมันมาแล้วแหละก่อนนั้นเนี่ยเพราะว่าผมเอาไปปั่น World Mode มาเพื่อที่จะเอาเพลงนั้นมาไงเอาเพลงของ World Exchange มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้เล่นพร้อมกันทีเดียวเลยนะฮะซึ่งว่าคลิปนี้นะฮะ จะเป็นการ collab ของ arcaea แล้วก็ rotaeno นะฮะอ่าเป็นสองเกมนะฮะที่ผมได้บอกไปตอนคลิปที่แล้วนะฮะว่าว่ามันเป็นยังไงนะฮะมา เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะมีการโหลดไฟล์นิดนึงนะสงสัยเกมอัปเดตน่าจะใหญ่หรือเปล่านะฮะ โหลดสักแป๊บหนึ่ง คลิปนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีเวลาว่างอัดขนาดนั้นนะฮะอันนี้เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนิดนึงนะฮะเรามาดูนะฮะว่าอัปเดต rotaeno ครั้งนี้มีอะไรบ้างนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่าผมดูระดับมาแล้ว นะฮะก็จะมี World Extend นี่นี่เพิ่งปลดไป นะฮะ e p i t e c y นะฮะของคามิเลียนะฮะ มีระดับอ่า Future แปดแล้วก็ Eternal เก้าซึ่งอันเนี้ยเพลงเนี้ยผมจะเล่นระดับ Eternal เก้าก่อนนะฮะมา เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ เออเออลืมไปเลยลืมไปเลยนะคะว่า มันมี Story Mode ดิใช่ไหม มันน่าจะมี Story Mode นะฮะนี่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  ใช่ใช่นี่ไงนี่ไง อ่า เราต้องซื้อก่อนนะฮะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือตีประมาณ อ่าห้าร้อย fragment ไอ้ห้าร้อย memory นะฮะ ซึ่งจะมีนะฮะ เนื้อเรื่องก็ไม่ได้ยาวมากนะฮะ ซึ่งเราเป็นคนไม่ได้โฟกัสเนื้อเรื่องอยู่แล้ว อุ้ยเปิดมาก็เป็นพื้นหลังของ rotaeno เลย สวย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราขออนุญาตแคปจอสักครู่นะฮะพื้นหลังสวยนะ เออพื้นหลังสวย นะฮะ เอามีต่อเลยเหรอ โอ้โหนี่ก็สวยอันนี้เป็นพื้นหลังฉากสถานีนะฮะ ใน chapter หนึ่งนะฮะน่าจะเป็นตอนที่ ตัวเอกตามหาอ่าอีกคนนึงอ่ะ อ่า Story Challenge นะต้องปลดล็อกเพลง เอ็ม วี ยู บี อาร์ ดี ซึ่งผมรู้แหละมันคือเพลงอะไรแต่ว่า ขี้เกียจแปลมันยาวเกินนะฮะมา เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ อ่าเราจะไม่เล่นระดับ Future แปดนะเพลง Epitaphy อ่ะนะฮะเราจะเล่นระดับ Eternal เก้าเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเพลงของ World Extend ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้จะหวือหวาอะไรแต่ว่า เล่นเปิดเลิกเปิดจะโอ้โหย มาแล้วพื้นหลังสวยมากทุกคน Future เก้านะฮะ เออ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ พื้นหลังเป็นแบบเหมือนเป็นเมืองนะฮะแล้วก็ข้างนอกเหมือนจะเป็นทะเลนะฮะหรือเปล่า น่าจะหมอก ดูสิฮะ Eternal เก้านะฮะ ฮะฮะ ไม่ได้ฟังเพลง ว่ามันมันเป็นยังไงมาก่อน โอเค อู้อู้ โอ้ท่อนลาก มันต้องใจเย็นอะ โอเคมีไขว้นิดนึงนะฮะ โอ้เป็นก้าวที่ค่อนข้าง ยากอยู่นะ โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ฮะฮะ ไม่ไม่ไหมเนี่ย เออลูกเล่นอาจจะคล้ายๆได้แหละ เออเออเออโอเค โอ้ โอ้โห มันเป็นก้าวที่ อีกนิดนึงมันจะก้าวบวกละ นะฮะ อ๋อ โอ้โหโอ้โอ้โห เฮ้ยมันก้าวจริงไหมเนี่ย โอ้ควายเยอะ ช็อตม้วนก็ก็เยอะ มึงก้าวจริงปะเนี่ย เอ้ยเกือบ อี เอ็กซ์ บวกทุกคน เฮ้ยมึงก้าวจริงปะเนี่ยเฮ้ยอีกนิดนึงมันก้าวบวกได้เลยนะโอเคเพลงแรกจบไปที่เรียบร้อยเอเบเทซี่หรือเปล่ามา หลังจากนี้นะฮะเราจะทำการเล่นของทางแพ็ค rotaeno โดยตรงแล้วนะฮะ ซึ่งเราจะใช้ partner น้อง น้องน้องเนย <laughs> ไม่น้องโกน้องโกนะฮะ ซื้อแล้วนะฮะ เปิดมาก็โอ้โห ดิวดิวดูมเดธแมทนะฮะ มีระดับ Future แปดบวก Eternal สิบนะฮะ เวทฟอร์ลาลิลี โลโลลิโลลิเลียประมาณเนี้ย อันนี้จะมี Eternal เก้าบวกนะฮะ ว่าแล้วนี่ไง Inverted World Eternal สิบบวก นะฮะ ดิวดูเดธแมทนะฮะ สิบ Eternal สิบนะฮะ แล้วก็ อ่ามูมูเบรดนะฮะ Future สิบนะฮะ แล้วก็ เอ้ย อันนี้เออเพลงลับเพลงลับปะ วิล บูคานัสบูคานัสบูคานัสนะฮะ เอ้ยเขาบอกคนทำแล้ว เป็นทีมเกมโมเล่นะฮะ versus อาร์ โอ อี นะฮะ ทีมเกมโมเล่ versus อ้อย ไม่ธรรมดา เอาแล้ว ขึ้นชื่อเรื่องทีมเกมโมเล่ฮะ เพลงไหนมีทีมเกมโมเล่อยู่ ความยากของเพลงนั้นจะชิบหายทันที <laughs> แม่งจะยากขึ้นมาก ขอเพลงแบบสบายๆก่อนนะฮะ เพราะว่า Inverted World ระดับ Eternal นั่นไข่มันปลดมันต้องใช้ เอฟ ที อาร์ นะฮะ ฮ่าให้ทายเถอะ สงสัยคลิปนี้เราคงจะเล่นทุกระดับ แต่ปกสวยเหมือนกันนะ ชอบความที่arcaea เขาใส่กรอบมา มันทำให้ดูแบบ รู้จุดเด่นของ rotaeno ได้อย่างดีนะฮะ เปิดมาด้วยเพลงผ่อนคลายก่อนนะฮะ โอ้เพลงแปลกๆนะ เพลงมันแปลกๆจริงทุกคน ตึนตึนตื้อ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  มันก็สมกับแปดบวกดีนะฮะ ทำไมรู้สึกมันหายใจไม่ค่อยไม่ค่อย มันเล่นแล้วมันรู้สึกอึดอัดจริงๆ <laughs> จริงๆนะมันเพลงนี้มันเล่นแล้วมันแบบ มันอึดอัดอะ <laughs> เพลงมันอึดอัดมากแบบ เมื่อไหร่จังหวะมันจะลงตัวสักทีนะฮะ คือแบบ ไอ้ยัง นะฮะเน็ตน่าจะหลุดนั่นแหละไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปเป็นเพลงต่อไปแล้วกันเพลงต่อไปเป็น Inverted World นะฮะ S เป็นระดับ Future นะฮะ มาถ้าพร้อมแล้วฮะเรามาต่อกันเลยนะกับเพลง Inverted World เพลงนี้เป็นเพลง Boss Chapter หนึ่งนะฮะของ Rotaeno นะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง เออลืมไป Future เก้านี่หว่า ดูซิมันจะยากไหม คนชื่อเรื่องเกม Rotaeno เรื่องม้วนอันดับหนึ่ง ดีที่ไม่หมุนโทรศัพท์ด้วย ตื้อตื้อตื้อ ก็ ก็ยากอยู่ ยากอยู่นะ แต่ไม่ยากมากทุกคน ฮะฮะอ๋อกดไว้ โอ้โหกดค้างโอเค โอเค ได้อยู่ทุกคน โอเคได้เก้าล้านแปดนะฮะ สำหรับผมคิดว่า มันน่าจะเป็นระดับ Future มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมากเดี๋ยวต้องรอดูระดับ Eternal อีกทีนึงว่ามันจะยากแค่ไหนนะฮะอ๋อโอเค Internet World ระดับสิบบวกนะครับเงื่อนไขปลดล็อกก็คือมันมีสองแบบทุกคนก็คือต้องเล่น tier Inverted World Full Recall แล้วก็ หรือว่าจะเป็นระดับ เอ เอ แต่ว่าต้องเล่นสามครั้ง นะฮะอันนี้นะผมต้องขอเวลาสักครู่นะฮะในการ Full Recall เพลงนี้ก่อนนะฮะเราจะได้เล่นแบบไหลลื่นทีเดียวเลยนะฮะ
Two hours later.
โอเค โอ้ กดดันมาก กดดันอยู่พอควรนะทุกคนคือ Full Recall ยากมากขออนุญาตนะฮะซื้อก่อนเลยเพลงต่อไปฮะ อันนี้ผมจะอ่าเดี๋ยวค่อยเล่นระดับ อี ที อาร์ ที่หลังแต่ว่าเดี๋ยวขอเล่น ดิวดูมเดธแมทก่อนนะฮะ โหเมื่อกี้ Inverted World โคตรกดดันเลยอะแต่มันแต่ แต่ผ่านได้ก็ดีแล้ว มาดูสิฮะโอ้ย พื้นหลังสวยมากตอนคืนนะมีมีเป็นดาวด้วยทุกคน มีเป็นรูปดาวทุกคน ดูดิ มีเป็นดาวเหมือนเหมือนเราท่องอวกาศอะ เฮ้ยสวยนะแล้วความเป็นสีม่วงอะ โอ้โหโอ้ ยังจับจังหวะไม่ได้ฮะ โอเคโอเคโอเค อันนี้เป็นแปดบวกที่ง่ายกว่า ง่ายกว่าอยู่ เออเพิ่งเห็น เวลาเป็นแบบเจ็ดสิบขึ้นไปพื้นหลังมันจะกระพริบด้วยฮะ ได้อยู่ โอเค เก้าล้านแปดเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ มา หลังจากนี้นะฮะ เราจะเล่น อ่า เราจะเล่นเพลงที่เพิ่งปลดล็อกไปนะฮะ เอ็ม วี นะฮะ เอ็ม วี ยู อาร์ บี ดี เอ็ม วี ยู อาร์ บี ดี นะฮะ อันนี้เพลงนี้จะดับฟิวเจอร์สิบนะฮะ ได้ข่าวว่ามันเป็นเพลงบอสของ rotaeno น่าจะเป็น chapter พิเศษมั้ง น่าจะเป็นใช่ใช่แต่ว่าอย่างนี้ไม่ได้เคยเล่นนะ ดูสิจะยากแค่ไหน โอ้โหประมาก็ม้วนเลย ประมาก็ม้วนเลย โอเค โอ้ โอ้โอ้โอ้ coming coming running running coming coming โอ้โหโอ้ โอ้โห โอ้โอ้ควายเยอะมาก Coming coming running running โอ้โห เฮ้ยควายเยอะพอตัวเลย โอเคได้อยู่ Coming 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 เอาแล้วหลังจากนี้นะทุกคน เรามายกความกัน ไป โอ้พามาพลาดเลย โอ้ตายแล้ว โอ้ยโอ้โห โอ้โหควายน่าเกลียดมาก มันควายที่น่าเกลียดมากเลยอะเพลงเนี้ย เอาดิ โอ้ตายแล้วเออจะได้เก้าล้านเจ็ดก็โอเค โอเคเลย ถือว่าพอใจมากทุกคน อันนี้ใช้ร้อยแปดสิบ fragment นะฮะ ปลดก่อน แล้วเรามาเล่น Inverted World ระดับ อี ที อาร์ กันนะฮะ เรามาดูนะคะว่าระดับ อี ที อาร์ มันจะเป็นยังไง Eternal สิบ บวก มันจะสมกับ ระดับนี้ไหม ผมว่ามันน่าจะสมแหละ โอ้โห เปิดมาก็ไขว้เลยนะฮะ แต่ไขว้ไม่ได้ยากมาก แต่ตรงนี้ยากละ ฮะ เฮ้ยหลุดคอมโบไปได้ตอนไหนอะ ฮะ โอ้กดได้อยู่ เอาตรงนี้ใหม่ละ โอ้โห โอเคได้อยู่ทุกคน โอ้โอ้โอ้ มันควายยากกว่าใหม่ๆอีกนะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยใจเย็นก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเออฮะ ไปไม่ถูกไปไม่ถูกแล้ว รัวเกิ นโคตรรัว ตายแล้ว เพลงหน้ามันจะยังไงทุกคน ได้เก้าล้านห้านะฮะเพิ่งได้แค่เอเอ โอ้โห ยากนะ คือมันคือมัน มันรัวมากอะตอนท้ายอะ แต่มัน อ่า อีกนิดนึงมันจะเกือบเท่าอาร์เตอร์เอโก้นะ มาทุกคน เพลงสุดท้ายนะ ที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะ Volcanos เพลงนี้นะฮะยังไม่มีที่ไหนเคยมีมาก่อน เพราะว่าเป็นเพลงร่วมมือ นะฮะเป็นเพลงร่วมมือกันระหว่าง arcaea กับ rotaeno นะฮะซึ่งจะมี สองตัวละครมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ ความชิบหายกำลังจะเริ่มตรงนี้ฮะ มา Future สิบนะฮะ โอ้เฮ้ยพื้นหลังสวยมากพื้นหลังสวยมากมีความทองทองนะฮะมีความทองทองแล้วก็มีแบบ สวยว่ะ แต่ว่ามันมันน่าจะซีดนิดนึงด้วยแหละเดี๋ยวเราค่อย นะเออพื้นหลังแอบซีดๆนิดนึง มา โอเค ดูซิว่ามันจะยากแค่ไหน เปิดมาก็ควายเลย โอเคมา ฮะ โห เดี๋ยวจะยัดจะยัดจะยัด ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค โอเคหลังนี้ เฮ้ยยากมาก เฮ้ยมึงไปสิบเอ็ดไป มึงสิบเอ็ดไปเลย เฮ้ยมึงไปสิบเอ็ดเถอะขอร้อง โอ้โห เฮ้ยมึงไปสิบเอ็ดเถอะ อ๋อ เอาแล้ว โอเค อ๋อเฮ้ยโอ้ มึงมึงอย่ามาจับสักเลย โอเค จุดไคลแม็กซ์แล้ว ฮะ มันกดยังไง เฮ้ย มันกดยังไง โอ้โหเฮ้ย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 ได้ได้ ได้เก้าล้านสี่นะ อุ้ยยากมาก <laughs> ยากมาก ตรงไขว้กับตรงท้ายเพลงคือน่าเกลียดมากอะจริงๆ โอ้โน้ตพันสี่ร้อยกว่าตัวนะสำหรับผมคิดว่ามันมันมันก็โอเคอยู่ เอาละสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับการ รีวิวนะฮะกับ arcaea X rotaeno เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะฮะสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะฮะสักห้า ห้าไลค์จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะผมจะก็จะทำ arcaea ยาวเลยนะฮะ มา สำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายจ้า เกมดี